เศษส่วนข้อนี้ใครใช้เวลาน้อยกว่า10 นาทีสุดยอด โอ้ข้อนี้นะครับเยอะมากเลยฮะ ก็ มันมี1ส่วน2ใช่ไหม1ส่วน6 1ส่วน12แล้วก็1ส่วน20ไปเรื่อยถึง90แต่เราไม่รู้ว่าไอ้จุดจุดเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองไล่ดูนะครับเริ่มต้นจาก1ส่วน2บวก1ส่วน6บวก1ส่วน12บวก1ส่วน20สังเกตนะครับว่านะครับจาก2วิ่งมา6มันบวกเท่าไหร่บวก4ใช่ไหม อันนี้จาก6วิ่งมาก็บวกอะไรฮะบวก6นะฮะ จาก12วิ่งมา20ก็บวกอะไรครับบวก8แสดงว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นบวกอะไรฮะ4 6 8อันนี้บวก10แน่ๆ นั้นตัวนี้ตัวต่อมาน่าจะเป็น1ส่วนอะไรครับบวก10ก็เป็น1ส่วน30นะครับ ตัวต่อมาก็ จาก10 4 6 8 10ต่อไปน่าจะเป็น12นะฮะ ตัว12 12ก็จาก30ก็เป็นอะไรครับเป็น42นะฮะยังไม่ถึง90นะฮะต่อไปก็เป็นบวกอะไรฮะบวกอีก10อะไร14นะครับ บวกอีก14นะฮะจาก14บวก42ก็กลายเป็น56นั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นบวกอะไรครับบวกอีกเท่าไหร่16นะฮะ บวกอีก16เข้าไปนะครับ16กับ56ก็จะกลายเป็นอะไรฮะ72นะครับบวกอีก66นะฮะตัวต่อไปก็บวกเท่าไหร่ฮะบวกอีก18 72บวกอีก18ว้าว90พอดีเป๊ะโอ้โห หามาเท่าไหร่9ตัวจะมาบวกกันนะฮะโอ้โหจะหาคอรนอยังไงครับเนี่ย นะฮะ ถ้าใครไปทำคอรนอจริงๆฮะหารยาวทั้งหมดเนี่ยตายนะ 2,000 กว่านะครับเราไม่ทำอย่างนั้นนะฮะวิธีการก็คือเราจะจับคู่เศษส่วนนะครับ ตัวนี้ตัวเลขน้อยๆนะครับจับคู่กันนะครับ แล้วตัวหนึ่งนะที่ต้องจับคู่คือตัวที่ลงท้ายที่0นะครับตัวนี้จับคู่กัน แล้วนอกนั้นก็จับคู่กันไปนะครับ3จับทีละ3นะครับโอเค งั้นมาดูตัวแรกครับตอบอะไรดีนะฮะ ตัวนี้จับคู่เป็น1ส่วน2บวก1ส่วน6บวก1ส่วน12นะครับ โอเคอันนี้ก็บวกกับ1ส่วน20บวก1ส่วน30มันจะได้ง่ายนะฮะบวก1ส่วน90นะตัวมาครับก็จะกลายเป็น1ส่วนอะไร1ส่วน42 1ส่วน56 1ส่วน72นะครับ อันนี้ทำทีละตัวนะครับอันนี้น่าจะเป็นคอรนอเท่าไหร่ครับ2ก็ไปหาร12ได้6ก็ไปหาร12ได้แสดงว่าคอรนอน่าจะเป็น12ครับ ก็คูณอะไรครับไปอันนี้ก็ส่วนเป็น2คูณอะไรดีทำส่วนเท่ากันคูณ6หาร6แล้วกันนะครับก็จะได้อะไรครับได้6ตัวต่อมาก็จะบวกอะไรครับอันนี้6ก็ต้องคูณอะไรครับคูณ2หาร2เนาะ2 1เป็น2นะครับได้2นะครับ นะฮะได้2อันนี้ก็ไม่ต้องคูณอะไรได้1นะครับ รวมกันนะครับเนี่ย6บวก3เป็น9 9ส่วน12นะครับตัดทอนนะครับ3 1เป็น3 3อะไรฮะ3 4 12โอเค ตัวนี้ได้ละเศษส่วนนี้มาอันนี้มัน ลงท้าย0ต้องมี0แน่ๆครับคอรนอของ2 3เอา20 30แล้วก็90เลยกันนะฮะ หาคอรนอของ20 30แล้วก็90นะครับว่าได้เท่าไหร่เนาะเอา10หารแล้วกันนะฮะ12 10อะไร13 30 19 90คอรนอสามารถทะลุได้เอา3แล้วกันนะฮะ3 1เป็น3 3 3เป็น9นะครับอันนี้เหลือ2นะครับงั้นก็จับมาคูณกันหมดนะครับ อันนี้ก็ได้6อันนี้ก็ได้30 30คูณ6ก็น่าจะเป็น180ครับตรงนี้ ดังนั้นเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับโดยการคูณอะไรดี20ก็เปรียบเสมือน2นะมัน0เท่ากันนะ2คูณอะไรได้18ละก็ต้องคูณ9หาร9นะฮะก็เลยตอบอะไรครับเลข9ไปมันเป็น1นะ30 3 3คูณอะไรได้18นะฮะก็คูณ6แล้วกัน นั้นตอบ6นะครับตัวนี้ตอบ6ต่อมา90 90ก็ต้องคูณอะไรฮะคูณ2ฮะ คูณ2หาร2นะฮะ2 9 18นะครับก็180พอดีนะได้2งั้น9กับ6บวกกันได้15 15บวก2ก็กลายเป็น17นะครับ ส่วนด้วย180ไปนะครับโอเค หรือตัวสุดท้ายฮะตัวนี้นะครับตัวปราบเซียนนะฮะคนนี้ <laughs> หาคอรนอยังไงครับอันนี้หาคอรนอยังไง ก็เหมือนเดิมครับคอรนอของเรานะครับก็คืออะไร ก็คือ42 56 72นะครับเอาอะไรหารที่เอา7ดีกว่านะฮะ7 7หน้า7 6 4 2 7อะไรฮะ7 8หน้า6 7 9 6 3เรียงเลยสวยๆนะครับ ไม่ใช่7 7 7 2ไม่ได้นะฮะก็ได้7 2เหมือนเดิมทะลุไม่ได้นะครับต่อมาก็เอาอะไรเอา8ดีกว่าฮะเอา8 8อะไรฮะ8 1เป็น8 8 9 7 2นะครับอันนี้6ทะลุมา ต่อมาก็เอา3นะครับ3อะไร3 2เป็น6 3อะไร3 3เป็น9โอเคครบนะฮะจับคูณกันคอรนอคือ7 8 9คูณ2นะครับ งั้นเมื่อเราได้คอรนอเสร็จปั๊บก็ส่วนนี้เลยครับ7 8 9คูณ2แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาคิดตัวนี้ครับ <laughs> ตัวนี้คิดยังไงครับ42นะ42ก็ หลักการก็คือเอา7 8 9เนี่ยแหละ7 8 9 2เนี่ยหารด้วย42นะครับ7 8 9หาร42ก็เอา7หารนะ7อะไร7 6เอา2เอา2ตัด2อะไร2 3 3อะไร3 3เป็น9ได้24ฮะตัวแรก24นะครับ ตัวต่อมา56ใช่ไหม56ก็เอา7 8 9 2หารด้วยอะไรครับ56โอ้นี่ง่ายเลยครับอันนี้7 8 5 6ตัดทิ้งนะฮะเหลือ92เท่าไหร่18นะครับเท่านี้ ต่อมา 7 2 ใช่ไหม7 8 9 2 7 8 9 2 หารอะไรครับหาร 72อ๋อ98นะฮะ9คูณ8ได้72ตัดทิ้งเหลือ7 2 14นั่นเองโอเค โอ้มันสนุกสนานนะฮะอันนี้ตัวทดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาบวกกันนะฮะ อันนี้บวกกันนะฮะ18กับอันนี้ เป็น32นะฮะ32บวก24ก็เป็นนะฮะ56 56หารด้วย7 8 9 2ตัดทอนได้ตัดไปนะครับเอาอะไรอ่ะ56 8 7 5 6ใช่ไหม8 7 5 6โอเค ได้1นะครับก็เลยได้1ส่วน18ครับโอเค1ส่วน18จากนั้น ทำไงดีล่ะ ก็เราจะทำทีละเศษส่วนแล้วกันนะฮะตัวนี้นะครับ ก็เอา3ส่วน4นะฮะบวกทีละคู่ดีกว่าครับเอาทีละ3มันก็คง มันเยอะไปนะฮะเอา3ส่วน4มาบวกกับ1ส่วน18ก่อนแล้วกันนะฮะคู่นี้ก่อนได้เท่าไหร่ แล้วค่อยมาบวกตัวนี้นะฮะเข้าไปนะครับ คอนอก็ เท่าไหร่ดีล่ะ คอนอ36นะฮะเอา4คูณอะไร4คูณ9นะฮะคูณ9หาร9นะฮะ นะ9 4 3 6นะฮะ9 3 27มาบวกอะไรฮะอันนี้18 18ต้องคูณ2แน่ๆเลยได้2นะครับ นะรวมแล้วพจน์นี้นะครับก็จะได้29หารด้วย36นะครับ ท้ายสุดนะฮะก็จะมาบวกใครครับเอา29ส่วน36มาบวกกับตัวนี้ บวกกับตัวนี้นะ บวกกับ17ส่วนอะไรฮะ180คลนอเท่าไหร่จ้ะ คลนอครับ36กับ180เอา18หารเนี่ย18 2 18 10 2หาร2 1 2 5นะครับหาคลนอในตัวฮะ2 5เป็น10 180แน่นอนครับ นะคลนอ180งั้น36ต้องคูณ5นะครับคูณ5หาร5งั้น29คูณ5เท่าไหร่ฮะ9 5 4 5ทด4นะ9 2เป็น10 14 145อันนี้บวก17ไปเลยนะฮะดังนั้นคำตอบนะครับข้อนี้นะครับโหตัวเลขโหดมากนะฮะ ตอบเท่าไหร่ดีมันได้100 150 162ส่วน180นะฮะ เอาอะไรหารดีล่ะเอา2หารก่อนได้ฮะ2หาร2ตัดนะฮะ นะ2อะไร2 8 16 2 1เป็น2 2 9นะฮะ ลงตัวไหมเอา9หารนะครับ9อะไร9 9 8 1 9 10เป็น90โอเคตอบ9ส่วน10โอ้โหสนุกสนานนะฮะข้อนี้ โอ้ก็จะได้นะฮะเศษส่วน นะฮะป.6 นะครับ